ช่วยแนะนำตัวหน่อยสิครับ
ครับผมชื่อภราดรนายภราดร โพนดวงกรครับ อยู่จังหวัดนครพนม
ทำงานอะไรที่ไหนฮะ
อ่าทำงานล่าสุดทำงานอ่าอยู่ อ่าเป็นผู้ช่วย เอช อาร์ ของบริษัท ก่อสร้างอ่ารับเหมาก่อสร้าง ซี วี พี จำกัดครับ
ตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ทำแล้ว
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้อ่า รับงาน เป็นเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปครับ
ก็คือเป็นแบบงานเป็นชิ้นๆเนาะก็คือจ้าง
อ่าเป็นชิ้นงานตามตามที่เราถนัด
ไม่ได้เป็นลูกจ้าง
ครับผม
ครับก็แล้ววันนี้มาทำอะไรที่มาหาพี่หมอเพราะอะไรครับ
อ๋อพอดี เห็นพี่หมอ ทำเรื่องอ่าเกี่ยวกับไอ อ่ากองทุนประประกันสังคมหรือว่ากองทุน เงินชราภาพ ที่มาเรียกร้องอ่าให้ให้กับอ่า ไป อะไรนะเขาเขาเขาเรียกว่าลูก ลูกจ้างที่ว่า ไม่ได้ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็สนใจว่า จะมา อ่าช่วย ช่วยแชร์ความคิด ช่วย อะไรอ่ะผมก็มองว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะ กองทุนที่ตั้งขึ้นมาน่ะ มันสมควรที่จะ มันเป็นเงินที่ ลูกจ้างอ่ะเป็นกองทุนที่ลูกจ้างฝากกับสำนักงานประกันสังคมไว้ ในเมื่อลูกลูกจ้าง คือประสบปัญหา หรือว่าวิกฤต อะไรต่างๆเนี่ย มันสมมันสมควรที่จะ เอากองทุนตรงเนี้ยเอามาช่วยเหลือทันท่วงทีอะ สำหรับคนที่เดือดร้อนจริงๆ เนี่ยผมก็มองว่ามันควรจะจะเป็นแบบนี้มันไม่สมควรที่จะว่า เออ กำลังทำอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยตอบตอบ
ก็สรุปก็คือมาหาพี่หมอเพื่อมาคุย ปลดเพื่อมาคุย
เอา
เอ่อคุยกัน
คุยกันปลด
ปลดทุกข์กัน
ปรับทุกข์กัน
ปรับทุกข์เออใช่
ใช่ใช่ครับผม
มาปรับทุกข์กัน ครับครับเอ่องั้นช่วยเล่าหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสัมพันธ์ยังไงกับประกันสังคมมีเงินในประกันสังคมยังไงและอยากได้อะไรตอนนี้
ผม มีเงินอยู่ประมาณ แสนห้า อะไรกองทุนชราภาพอะนะแต่ผมออก
เงินสะสม
อ่าเงินสะสมแต่ว่าผมก็ออก
ตอนนี้เป็นผู้ประกันตนอยู่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว มีแต่ อ่าแฟนนั่นแหละเป็นผู้ประกันตนที่ยังทำงาน
อ๋อเรามีแฟนด้วยมีอยู่เท่าไหร่นะครับของตัวเอง
อ่า ของผมแสนห้าของแฟนนะน่าจะแสนต้นแสนหนึ่งแสนสองแหละประมาณ
แฟน แล้วคิดคิดหรือว่ายังไงกับไอ้เงินทั้งสองส่วน สองแสนกว่าบาทนี้
คือ ผมก็มองว่าใน เหมือนที่เราเรา เรา เอาเงินไปฝาก ธนาคาร ไว้อะ ยามเรามีปัญหาน่ะ ยามที่เราแบบว่า เรามีปัญหาเราก็ น่าจะสามารถเออมันมันอาจจะมีเอ่อธนาคารอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง บ้างแต่ว่า มันก็สมควรที่จะมีช่องทางที่ว่าดึงกลับมาใช้บางส่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบ้างอะไรเงี้ยมัน
แสดงว่าตอนนี้มีความเดือดร้อนอยู่ต้องการเอาเงินออกมาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
มีความเดือดร้อนยังไงแล้วอยากได้เงินยังไงครับ
ผม <chuckles> ผมก็มีหนี้สินอยู่ประมาณ ห้าแสนน่ะ
เป็นหนี้อะไรครับพออธิบายหรือเล่าให้ฟังได้ไหมครับเอาสั้นแบบว่าสรุปสรุป
อ่า บัตร อ๋อนี่บัตรเครดิตนี่เช่าซื้อรถยนต์ที่เอารถยนต์ไปรีไฟแนนซ์ใหม่ มันก็ มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะมันก็ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยก็ ถ้ามันมีไอ้ไอ้กองทุนตัวนี้จะจะมาช่วยบางส่วน มันก็ จะ มันมันก็ไม่ได้ช่วยได้เต็มที่หรอกแต่ว่า มันก็พอที่จะว่า เราจะเดินต่อไปได้อีกนิดนึง คือตอนตอนนี้ผมก็ จากหนี้ที่มันก็ก้อนโต ผมก็ทำให้มันแคบลงแคบลงเหลือ ก็ดิ้นดิ้นด้วยตัวเองตั้งแต่ผมออกจากงานปี ปีหกปลายปีหกสอง คือเลิกเลิกจ้างอะนะด้วยด้วย บริษัทเขาก็ไปไม่ได้ อะไรเงี้ย
แล้วเอ่อตอนนี้คิดว่าสิ่งที่ทางกลุ่มเรานะครับอันนี้คืออยู่ในกลุ่มด้วยถูกไหม
อยู่ครับ
อยู่มากี่ปีแล้วครับ
น่าจะอยู่ปีกว่าแล้ว
อยู่มาปีกว่าเนาะเห็นกลุ่มรณรงค์แล้วเห็นความคืบหน้าหรือว่าเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผม ในส่วนของกลุ่มอ่ะ ก็ ก็เห็นเห็นความคืบหน้าของกลุ่มอยู่แต่ว่า ฝ่ายส่วน เจ้าพนักงานที่ที่มีหน้าที่โดยตรงอ่ะผมผมก็มองว่า เขา เขาแค่ยื้อเวลาไปเฉยๆมัน มันมันเพราะว่าเขา อ่ะผมบอกบอกมองว่าเขาเขาไม่ได้เดือดร้อนเหมือนเราเนี่ย เขามีเงินเดือนกินอยู่เขาไม่ได้มี ผมไม่ได้เดือดร้อนว่าเราเราต้องวิ่งเอาผมสิ้นเดือนนี้ผมต้องวิ่งหา อ่าจ่ายค่า รถ ค่า ค่าไอ้เช่าซื้อรถ แล้วก็ค่าบัตรเครดิตก็ต้องวิ่ง ยืมเพื่อนฝูงก็ต้อง ต้องไปหาใช้เขาอีก แต่ ในส่วนของ ผู้ที่ นำเงินของ ไปนำเงินของผู้ประกันตนหรือว่าผู้ใช้แรงงานที่ที่เราฝากไว้แต่ก่อนนะนะ รู้สึกไม่ ไม่ ไม่อะไรไม่มี acting อะไรเลยแบบ
ก็ก็เท่าที่เห็นแล้วก็เท่าที่ติดตามมาเนี่ยคิดว่า เอ่อมันจะสำเร็จไหม ยังไงฮะ
ผม ไม่รู้ในในความคิดผมผมผมว่าไม่ไม่ไม่สำเร็จแบบ
แล้วอยากฝากถึงคนที่เขามีอำนาจหรือว่า คนเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มยังไงบ้างไหมฮะ
เนี่ยฝากคือ
หรือว่าคนอื่นๆที่เป็นผู้ประกันตนที่กำลังเดือดร้อนอยู่แบบทาง คุณภราดร
ก็ ผมผมว่าทำใจนะเรื่องนี้ คือแต่แต่แต่ฝากไอ้ให้ผู้ที่ อ่า ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่อ่าเรา ไปฝาก ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ว่าเจ้าหน้าที่ประกันสังคมหรือว่าผู้มีอำนาจมากกว่านั้นนะ คือช่วย ช่วยมันดูหน่อยได้ไหมว่าตอนเนี้ย คือ ผู้ประกันตนน่ะที่ที่เคยส่ง ไอ้ เงินตัวนี้ไว้อ่ะ เขาอยู่กินยังไงเขา เขาอยู่แบบไหน ช่วย คือเพราะว่า ด้วยด้วยอย่างผมด้วยด้วยความรับผิดชอบนะเฮ้ยเราถือเงินเขาเหมือนเหมือนผมไป เอาเงิน พรรคพวกมาเฮ้ยผมว่าเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม อ่ามี มีเดี๋ยวคุณมีปัญหาเดี๋ยวผม คืนให้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวบาง หรือว่าเดือนนี้ผมคืนให้เท่านี้ได้นะอะไรเงี้ยบางส่วนอะไรเงี้ย ช่วยช่วยมาดูดูตรงนี้หน่อยเพราะว่ามัน มันไม่ใช่ว่า พอเราถือเงินคนอื่นไว้แล้วเนี่ย เราอย่างส่วนตัวผมเลย ผมไม่สบายใจเลย
ครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวช่วยแบบอยากเห็นหรืออยากได้อะไรจาก
อ่า
การเรียกร้องครั้งนี้ฮะ
ก็คืออยากให้ผู้มีอำนาจอ่ะ คือสั่งการมาเลย เพราะเพราะว่ามันมัน คือโอเคบางบางบางคนเขาอาจจะไม่ไม่อยากได้เขาคือเขารอได้นะเขารอถึงอ่าห้าสิบห้าปีหรืออะไรเนี่ยเขารอได้ แต่อย่างส่วนที่อาจจะเป็นส่วนน้อยที่ หรือว่าเราเราก็ไม่รู้ตัวเลขนะว่ามันเท่าไหร่ ที่อยากได้ส่วนนี้มามาเพื่อต่อ
ไม่ไม่เอาเอาเอาสิ่งที่คุณภราดรอยากได้ อยากได้อะไรจากการเรียกร้องครั้งนี้ครับ
ผมก็อยากได้ อ่า เงินที่ฝาก ที่ฝากกับสำนักงานประกันสังคมไว้เนี่ยออกมาใช้ได้สัก หนึ่งส่วน หนึ่งในสามอะไรก็ได้ ครับไม่ไม่ได้ทั้งไม่ได้ทั้งหมดก็ คือเป็นไปได้อยากได้ทั้งหมดแหละคือคือกลับไปอยู่ไอ้ ปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่ต่างจังหวัดก็คือคือตอนนี้ผมใช้ชีวิตในกรุงเทพ ยากมากแล้ว ด้วยภาระหนี้สินด้วยอะไรต่าง
ทราบใช่ไหมว่าเขากำลังแก้พรบอยู่
ๆทราบครับทราบทราบอยู่
ใช้เวลาอีกสองปีประมาณ
<laughs> ครับครับ
รอได้ไหมฮะ
อ่าผมคง อ่าถามว่ารอรอได้แต่ว่าแต่แต่ในส่วนที่ค่าใช้จ่ายผมผมก็ต้องดิ้นของผมเองคือคือ ยังไงอ่ะเรา อืมไม่ไม่อยากเอ่อจะไปกดดันอะไรเขามากมายนะ
คุณภราดรมีความสามารถในกดดันเขาด้วยเหรอครับ
คือ
จะกดจะกดดันยังไงฮะช่วยบอกพี่หมอหน่อย
<laughs> ไม่คือมัน มัน มันคนเรามันถ้ามืดมนมันมันไม่มีที่ปรึกษาไม่มีอะไรมันก็กดดันได้มัน
กดดันวิธีไหนฮะช่วยช่วยไหนไหนลองบอกหน่อย
<laughs> ขึ้นไปปีนเสาไฟฟ้า
จะทำจริงๆทำจริงๆแต่ว่าปัญหาไหน
ทำ ทำจริงผม
ช่วยเล่าปัญหาของตัวเองสิตอนนี้คือมาหนักหนาแค่ไหนยังไง
ตอนนี้ก็ ก็หนักนะเขาเออ งานก็ไม่ได้ไม่ได้มีงานทำอ่ะ แล้วก็ภาระก็ไปตกอยู่ที่แฟน ผมก็เลย คิดว่าจะ คือตอนเนี้ย อ่าไอ้เงินที่ที่เป็นหนี้อยู่สี่ห้าแสนเนี่ย ผมก็ต้อง ต้องปล่อยอ่า เหมือนว่าเราเรามีทรัพย์สินอะไร คือปล่อยถูกๆอ่ะ ผมผมยอมนะผมยอมทุกอย่างผมแบบแบบ ไม่อยากไม่อยากจะ เป็นหนี้เพราะว่าเรา คือ อายุขนาดนี้ไป หางานทำ
อายุเท่าไหร่นะครับ
ที่ไหน สี่สิบสี่แล้วครับ ถ้าเป็นเป็นอายุอายุที่ ที่เริ่ม <laughs> ที่ที่ ที่พ่อแม่เอาไปนับหนึ่ง แรกๆเลยนะมันก็สี่สิบห้าแล้วล่ะแต่ว่าด้วยสมัยโน้นนะนะเขา เขาให้มันให้มันโตก่อนเขาถึงจะไปแจ้ง
ครับอายุอ่ะก็คืออายุอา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 ยุตัวจริงๆสี่สิบห้าเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าอายุตามบัตรก็คือสี่สิบสี่
ครับผม
ก็มีปัญหาหนึ่งอายุเยอะแล้วสองคือตกงานมากี่ปีแล้วนะครับ
โอ้ตกงานมา ปี ปลายปีหกสอง ปลายปี
สามปีสองสามปี
สามปีใช่แต่ก็ ไปรับทำงานเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปที่ที่มาเอามาใช้จ่ายแต่แต่แต่ว่าด้วยภาระที่ว่า หนี้สินที่เรามีอยู่ณตอนนั้นมันมันไม่ทันก็เลยต้อง หลายๆอย่างที่เราทรัพย์สินที่เรามีอยู่ไม่ไม่ว่าจะเป็น ทอง แหวนทองแหวนเพชรอะไรเนี่ย ขายหมดเกลี้ยงแล้วไม่รู้จะเอาอะไรขายแล้วตอนนี้
เหตุทั้งหมดก็คือเกิดจากช่วงโควิดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อพอมีทรัพย์สินก็คือไปซื้อที่ดินถูกไหมฮะที่เล่าให้พี่หมอฟัง
ใช่ใช่ ใช่ครับก็
ตั้งใจจะกลับไปทำเกษตรเนาะตอนนี้
ใช่แต่ความตั้งใจคือแน่นอนเพราะว่า เออเขาอยู่บนอยู่ในนี้ ค่าครองชีพอย่างนี้ คง ไม่สามารถที่จะ
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเท่าที่มองว่าเออพี่หมอรณรงค์มาจะสองปีแล้วเนาะ
ดำรง ครับ
มีแบบว่าคิดว่าเอ๊ะพี่หมอควรจะทำยังไงต่อไป กับการรณรงค์นี้ไหมหรือยังไง หรืออยากให้พี่หมอทำอะไรเพิ่มไหม
อืม <laughs> จะ คือ มันตอนนี้ด้วยด้วยสถานการณ์ อ่าทางฝั่ง มันมันไม่ใช่แค่ คือตอนแรกอ่ะ อ่าผู้ประกันตนเนาะเดือดร้อนเนาะ แต่งบงบบางส่วนเขาอาจอาจโยกไปใช้ตรงนั้นตรงนี้บ้าง อาจอาจจะ แต่ตอนเนี้ย มัน มันเดือดร้อนกันหมดไม่ใช่แค่ผู้ประกันตนมันก็ ผมมองว่ามันมันยากมันยากที่ว่า อ่ารัฐ จะคือมันเหมือนเหมือนมันมันสายไปแล้วที่จะมาช่วยผู้ประกันตนน่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะให้พวกเราเองพี่หมอหรือคุณดอนเนี่ยทำอะไรอีกไหมกับการเรียกร้องตรงนี้
ไม่ครับ อ๋อ
เราอย่าไปพูดถึงรัฐเราพูดถึงตัวเราอยากให้ทำอะไรไหมฮะ
อ๋อเหรอ ก็อยากจริงๆอยากอยากจะเข้า อยากให้มีตัวแทนเข้าไปคุยกับ ผู้บริหารของประกันสังคมแล้วก็ นายกระทรวง คือท่านสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีครับ
คือยังไม่มีใครเข้าไปคุยเหรอครับ
ว่า มันมันก็มีคือคือเข้าไปคุยแล้วอยากได้ผมก็อยากได้อยากฟังคำตอบว่า คำตอบว่า เขาจะตอบยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีโอกาสที่เข้าไปคุยเลยผมไม่ได้ ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าผมมัวแต่วิ่งวิ่งเรื่อง อ่าหนี้สินของผมอยู่ อ่า
หรือว่ายังคือหมายความว่าเอ๊ะคำถามคำถามพี่หมอก็คือถามว่าที่ทำมาเนี่ยมันพอเพียงพอหรือยังหรือเหมือนจะต้องทำอะไรต่อไหมฮะในมุมมองที่วันนี้มา
ผม ผมก็มองว่าพอแล้วนะ
พอแล้วนะ <laughs> ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอครับพอพอพอพี่หมอทำ ดีที่สุดแล้วมัน คือ จะ ผู้ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าจะ มองไม่เห็นมันมันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า ไปเปิดตรงไหนก็ก็เจอก็ นะ <laughs> ผม
แล้วทำไมมันถึงมันมันมันถึงได้รับการตอบสนองที่ช้ามองว่ายังไงครับ
ไอ้ส่วน ไอ้ส่วนนี้ผม ผมไม่รู้จริงนะว่าทาง บอร์ดของกองทุนประกันสังคมอ่ะเขา คือเขา เขาคิดอะไรอยู่หรือว่ามีอะไรอยู่ข้างในอยู่ผมผมผมไม่อาจจะรู้ได้ไอ้เรื่องเรื่องพวกนี้เพราะว่า จริงๆอ่ะ ไอ้ในในกองทุนอ่ะผมก็พอจะมีตัวเลขอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ๊ะทำไมทำไม เอ่อในเมื่อ
เอาเอาอย่างนั้นถามง่ายๆทำไมการตอบสนองถึงช้าในความคิดเห็น คิดว่าเขารู้ปัญหาไหมฮะ
เขารู้แหละผมว่า อ่า ให้ตอบตรงๆไหม เงิน คงถูก <chuckles> คือคือตอนนี้มันมันมันไม่พอถ้าถ้าเกิดเขากลัวถ้าเกิดว่า คนไปขอกันเยอะถ้าสมมุติว่าผ่านปุ๊บคนไปขอกันเยอะกลัวมันไม่มีเงินแหละไม่ไม่มีเงินให้เขา
อืมก็คือมองว่าอาจจะเรื่องติดในเรื่องของการ หาแหล่งหาเงินมาคืน
ใช่ใช่ถูกต้องหาแหล่งเงินมาคืนที่ ที่มัน ตอนเนี้ยมันมีแต่ตัวเลข แต่ตัวเงินจริงอ่ะ ผมมองว่า มันมันไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงตามที่ ผู้ประกันตนฝากฝากไว้
ถ้าถ้ามองงั้นก็คือไม่ต้องรณรงค์ ถูกไหมฮะ
<laughs>
ถูกไหมครับ
ก็ ก็รณรงค์ได้แต่ว่า มันผม คือถ้าเขาจะทำจริงๆอะนะ เขาก็ออกมาชี้แจงว่าอ๋อตอนตอนนี้เรา อะไรนะ เรา อ่ามีเงิน ของแต่ละคนชี้แจงไปตาม มันมีที่อยู่อยู่แล้วว่าเออ คุณ อะไรนะตามตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนอ่ะคุณมีเงินอ่า ในกองทุนเราเท่านี้เท่านี้ ก็ทำชี้แจงไปว่าคุณอยากได้อะไรทำข้อเสนอไป อ่าแต่นี่เขาก็ เรียกว่า นิ่งเฉยอ่ะ
งั้นท้ายที่สุดแล้วอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างไหมครับ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆว่าอ่ะ
เพื่อนๆที่ดูอยู่
ก็สู้ สู้ต่อไปทุกคน
สู้อะไรครับ
สู้สู้ในการใช้ชีวิตอะครับ
หมายถึงให้ช่วยตัวเองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปหวังพึ่งหรือมองกับเงินตรงนี้ถูกไหมกำลังจะบอก
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ซึ่งตัวเองก็กำลังหาวิธีอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
ครับขอให้หาให้ได้ครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เนี่ยมันอาจจะหนึ่งก็คือ